สบายดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ถนนเวียงเจริญนะครับ นี่อ่าผมจะมารีวิว ก่อนใครหรือเปล่าเอ่ยเป็นคลิปแรกเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะที่นี่คือ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ สาขาที่สอง ของนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ นี่ครับเปิดร้านวันที่สิบหก เดือนสิบ สองพันยี่สิบสามนะฮะก็คือเดือนหน้านี่เองนะจากนี้ไปสิบ อ่าจากนี้ไป ประมาณหนึ่งเดือนนะฮะก็จะเปิดสาขาที่สองแห่งนี้แล้วนะครับ นี่เลยเป็นเป็นตึกอ่าที่เขา เออประมาณสี่คูหานะอ่าสี่คูหานะครับ นี่สี่คูหาใช้ในการทำ อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ตามแบบอ่าที่โชว์ อยู่ใน ภาพนะฮะแต่ ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนหรือเปล่านะเพราะว่ารูปทรงของตึกมันจะเป็นแบบสามชั้นนะเนี่ยสามชั้นอย่างนี้ นี่ครับโอ้โหเลยถนนเวียงเจริญนะฮะ นี่อยู่ตรงข้ามบ้านใหญ่ นี่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นี่เลยครับ อยู่ติดติดกับอ่า ติดติดกับอะไรเนี่ย โรงพยาบาล จีนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเนี่ย ชื่อชื่อมันเขียน Chinese เวียด เวียนเทียน อะไรสักอย่างเนี่ย Hospital อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเอออยู่ติดติดกับโรงพยาบาล สีเขียวนี่เลยนะอ่านี่ครับ ก็จะเป็นเซเว่น อีเลฟเว่นนะ โอ้ผมว่าจะต้องสร้างต้องสร้างให้ไวมากนะเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองนะถ้านับจาก ตรงนี้ไปนะฮะนี่ครับ ก็เป็น อ่าเซเว่นสาขาที่สองนะ ถนนถนนเอ่อ เวียงเจริญนะครับนี่ก็ ดูบรรยากาศตรงนี้นะ กำลังสร้างกันเลยนะ โหด้านในเขาน่าจะไม่ให้เข้าไปนะเพราะว่ากำลังกำลังทำกันอยู่เนาะ นี่ครับโหใช้พนักงานเยอะมาก จะจะทำอ่าเป็นเป็นด้านล่างนะฮะ ด้านล่างจะใช้ในการ อ่า ทำทั้งหมดเลยน่าจะเช่าตึกทั้งหมดนะครับในการ อ่าเปิดสาขาตรงนี้นะนี่ โอ้โห ก็อยู่ทางที่จะไป อ่า พระธาตุ วัดธาตุหลวงนะด้านนู้นนะเออไปพระธาตุวัดธาตุหลวงด้านนู้นได้นะ นี่ครับ เซเว่นอีเลฟเว่นแหม นี่ นี่แหละครับ ให้ดูบรรยากาศนะ เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงนี้อ่า โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นทำเลที่ จอดรถในซอยได้นะรู้สึกว่าถ้าเกิด ถ้าก็เปิดเป็นทางการจริงนะน่าจะมีคนมาแอบจอดในซอยนี้นะอ่าตรงนี้นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นสยายปีกนะครับในนครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ ก็ทำการเปิดสาขาที่สองแล้วนะครับหลังจากสาขาแรกประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะ ผู้คนให้ความสนใจมากเลยนะครับสำหรับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคนแห่ซื้อเป็นจำนวนมาก สาขาสองจึงตามมานะครับนี่ โอ้โหเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ นี่ครับเป็นโครงการ มาตรฐานเลยนะเพราะกำลังปิด กำลังปิดนะ ปิดเพื่อเพื่อซ่อมก่อสร้างนะนี่ อันนี้เซเว่นสาขาสองนะครับเนาะ เซเว่นสาขาสองบอก อ๋อเปิดเปิดตรงไหมเปิดตรงไหมสิบหกนี่ทำทันเหรอ ไม่จะจะทำทันอีกอีกแค่ไม่กี่วันเองสิบหกเปิดทันเหรอ ไม่แน่ใจใช่ไหมนี่เจ้าหน้าที่เขาที่เขาก่อสร้างอยู่ด้านในนะป้ายบอกเปิดวันที่สิบหกนะผมไม่รู้ว่า <laughs> อ่าจะเปิดทันหรือเปล่านะน่าจะทันนะเพราะว่าเขาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทำงานกันนะ อ่า ถนนเวียงเจริญนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะ นี่ครับ เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาสองนะครับ ว้าวว้าวว้าวนี่เลย ทางโน้นจะไปไอเต็ก อ่าศูนย์ค้าไอเต็กนะ อ่าทางนี้ เส้นทางนี้จะไปเอ่อ เอ่อวัดธาตุหลวงนะอ่าไปวัดธาตุหลวงได้ด้านโน้นนะเดี๋ยวผมจะเดินไปวัดธาตุหลวงจะมี ร้านกาแฟอเมซอนนะแล้วก็มี อ่ามีตลาดนะอ่าเดินไปเที่ยวหน่อยนะฮะหลังจากตรงนี้นะ นี่ครับติดกับโรงพยาบาลนี้นะอ่าถ้าใครอยากมานะครับ สาขาสองนะ พบกันอยู่ที่นี่ ไวๆนี้อ่าก็เขียนไว้นะ พบกันที่นี่ไวๆนี้นะครับ นี่ เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
เซเว่นกำลังจะมาเปิด
บรรยากาศภายในเขาน่าจะไม่ให้เข้าเพราะเป็นเขตก่อสร้างนะก็เลยถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ นี่ ถ้ามาดูมุมนี้ก็ ก็จะเห็นมุมอย่างนี้นะนี่กำลังทำเลย เป็นตึกเอ่อที่เขาสร้างอยู่ไว้อยู่แล้วนะเป็นตึกสามสี่คูหาสามชั้นนะครับนี่กำลังออกกำลังอะไรเลย ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ คิดว่าน่าจะเปิดทันนะครับเพราะว่าเอ่อ ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะนี่ช่วงนี้เวียงจันทร์ก็ฝน ฝนก็ตกทุกวันนะคล้ายๆกับเมืองไทยเลยนะช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมนะ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ เออด้านนี้ก็จะติดติดบ้านหลังใหญ่นะเอ่อ เอ่อกำแพงสี สีขาวๆด้านนี้นะอ่า นี่ ตรงนี้เป็นป้าย ป้ายห้ามจอด วันจันทร์ถึงวันศุกร์ห้ามจอด นี่ครับ เซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้คือแบบอ่ามาดูแบบใกล้ๆนะ แบบเขาจะออกมาอย่างนี้นะ นี่ สบายดีพี่น้องชาวลาวคอยพบกับ เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาสองนะครับ เปิดวันที่สิบหกนี้นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับสิบหกเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสาม นี่เลย ก็จะใหญ่พอๆกับ สาขาแรกเลยนะ อ่าที่จอดรถก็มันอยู่ติดถนนเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นทางม้าลายนะทางไปไฮเทคแล้วก็จะไปทางไป อ่า พระธาตุหลวงได้ถนนเส้นนี้นะ ถนนเวียงเจริญนะครับ นี่ ว้าว โอเคเลยนะครับสำหรับทำเลที่ตั้งนะสามารถจอดรถจอดลาได้ นี่แหละครับ จะใช้พื้นที่เฉพาะข้างล่างนะในการในการเปิดขายนะข้างบนชั้นสองชั้นสามก็ ถ้าเขาเช่าทั้งหมดก็น่าจะเป็น เก็บสินค้าได้สต็อกสินค้าอะไรพวกนั้นได้นะ นะครับ เป็นการสยายปีกของ ซี พี ออ นะ ซี พี ออ ลาวนะครับ เปิดสาขาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าทั้งหมดจะมีกี่สาขานะในทั้งในนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ในอำเภอจังหวัดใหญ่ๆในเมืองลาวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับแล้วก็เพจ เอ่อ เฟซบุ๊กด้วยนะครับ กินอะไรดีมีอะไรกินนะครับแล้วก็ รีวิวร้านดังแนะนำร้านเด็ดนะครับในเพจนะครับติดตามชมครับขอบคุณครับ